นี่นี่แปลได้ขนาด
ครับ ต่อไปผมก็จะเอาว่าวสามเมตรของผมลงนะครับ การลาดถ้าพี่น้องพร้อมแล้วมารับชมกันได้เลยครับ เพิ่งว่าวครับ ไปว่าวนะ โอ้ดึงแห้งครับพี่น้อง อุ้ย เสือกสายพานเบอร์ สองจุดสอง มิลนะครับเรียนสามเมตรนะครับ ปีกแข็งแห้งครับตอนนี้ ตอนนี้ลม สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอ้ย น้อง ถ่ายว่า โอ้ยพี่น้องปวดมือครับ โอ้สุดยอดเลยครับสามเมตรเชือกสายพานศูนย์จุดสองมิล โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ